เนื้ออะไรเป็นก้อนๆอยู่ข้างในเดินลงลิฟต์มาทั้งที่เรายังปวดท้องอยู่ เพราะเราไม่มีตังค์จ่ายเขา
41 ปีที่ผ่านมาอยู่ สู้ชีวิตมาอย่างคนไม่มีสถานะทางทะเบียนลำบากยังไงบ้าง
ใช่ใช่ มันทุกอย่างเลย
เช่น
ไปไหนก็เมื่อ ไปไหนก็ต้องคอย กลัวตำรวจสมัยตอนแรกๆนะจนทุกวันเนี่ยไม่กลัวแล้วเพราะเราโตแล้วเราเข้าใจโลกมากขึ้นก็เลยไม่กลัวเรื่องตำรวจก็ตัดไปเรื่องทำงานเข้าทำงานอะไรเงี้ยมัน ได้เงินมันไม่เต็มที่ ถ้าเรามีบัตรเราก็ได้ประกันสังคมพวกอะไรเงี้ยส่วนมากแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย ทนเอา ขนาดเป็นโควิดนอนอยู่ที่นี่แหละไม่ได้หาหมอด้วย
นอกจากความเจ็บป่วยทั่วไปแล้ว ร่างกายพี่นียังส่งสัญญาณความผิดปกติบางอย่างที่เริ่มรุนแรงขึ้น แต่ตัวเธอเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจำทนกับความเจ็บปวด
มันเหมือนมีก้อนเนื้ออยู่ในท้องเราอะ
เหรอ
ก็คือ เดินไม่ได้อะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง
นะตอนที่เป็นนะ
ใช่ ก็คือเขาตรวจเหมือนตรวจภายในเรา แล้วเขาก็บอกเขาก็ส่งอะไรไม่รู้แล้วเขาก็บอกเราอะมีเนื้ออะไรเป็นก้อนๆอยู่ข้างใน แล้วก็เหมือน ก็ได้แค่ตรวจแล้วก็ให้ยาพารามากินแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้นัดต่อไม่ได้อะไรด้วยก็เดินมาเดินลงลิฟต์มาทั้งที่เรายังปวดท้องอยู่ เพราะเราไม่มีตังค์จ่ายเขา ก็ถึงแต่จำเป็นต้องตามหาแม่
ทั้งรัก ทั้งคิดถึง ทั้งอยากเจอ สำหรับพี่นีแล้วแม่คือคำตอบเดียวและเป็นความหวังสุดท้ายของชีวิต
ทุกวันเนี้ยก็นึก แต่มันทำอะไรไม่ได้ไงเราไม่รู้จะไปตามหายังไงจะไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังมันก็เขาก็ช่วยเราไม่ได้อยู่ดี
โกรธคุณแม่ไหมนี่
ไม่โกรธ คนเรามันเขาก็คงมีความจำเป็นแหละ
ถ้าสมมติว่าคุณแม่ยืนอยู่ข้างหน้า ถ้าได้มีโอกาสได้เจอเขา พี่อยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็คิดถึงก็อยากกอดสักครั้งหนึ่งก็ยังดี ก็จะบอกว่าคิดถึง ทำไมแม่ก็รู้ว่าหนูอยู่ที่นี่ทำไมไม่มาหาหนูเลย
คิดถึงใครคนนั้น อดีต
ก็อยากถามเขาแค่นี้แหละ
ที่เลือนไม่ลง
แล้วก็อยากกอด
จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ